อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ มากันที่ SUIKIN Japanese ชั้น 22 โรงแรมคราวน์พลาซ่า เริ่มตั้งแต่เมนูเจ วาฟู่สลัด สลัดกากเต้าหู้ถั่วเหลือง และมีเต้าหู้สดอีกเมนูต้องกิน ครอบครัวเต้าหู้ ประกอบด้วยเต้าหู้ถั่วลิสง เต้าหู้งา เต้าหู้นมสด และเต้าหู้สด โดยเฉพาะตัวเต้าหู้นมสดนี้ไม่เจ 100%เป็นมังสวิรัติเจเมนูที่ 3 ยูโดฟู่นาเบะ น้ำซุปเคี่ยวจากสารพัดผักใส่มาด้วยเต้าหู้เย็นหอมหนึบต่อมาสำหรับไม่เจ Japanese Beef Shabu Shabu เนื้อซากะจากเมืองโอซาก้า บาละชิราชิ ข้าวหน้าปลาดิบรวม เท็มเซโร่โซบะ แป้งโซบะทำจากเปลือกไม้ เสิร์ฟคู่มากับเทมปุระกุ้ง ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะพาแฟนๆมาหารับประทานอาหารเจ โอ้โห สไตล์ Japanese ค่ะ และตอนนี้นะคะหรีดก็อยู่กับพนักงานบริการยอดเยี่ยมเลยคุณสุนิสาแสนพรหมนุ้ยจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณหลีดสวัสดีค่ะ
นุ้ยค่ะเมนูเจของเราเมนูอะไรคะที่ลูกค้ามาทานแล้วติดใจแน่นอน
เมนูแรกก็จะเป็นเมนู homemade tofu นะคะประกอบไปด้วย 4 อย่างเป็นเต้าหู้สดนะคะแล้วก็เต้าหู้ถั่วเต้าหู้งาดำแล้วก็เต้าหู้นมสดในตัวของเต้าหู้ก็จะมีน้ำซอสของเต้าหู้นั้นๆอยู่แล้ว
ค่ะ เต้าหู้สดนี่ขาดไม่ได้คือเกลือฮิมาลัยใช่ไหมจ๊ะฝนประมาณเห็ดทรัฟเฟิลแบบนั้นเลยแล้วก็มาเต้าหู้นมสดเต้าหู้นมสดนี้ผู้ที่เจแท้ๆทานไม่ได้เพราะมันเป็นนมสดไปเมนูที่สองสิจ้านุ้ย
วาฟู่สลัดค่ะก็จะประกอบไปด้วยเต้าหู้เย็นค่ะกากเต้าหู้ใส่ผักออร์แกนิกนะคะแล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำสลัดก็จะทำมาจากแอปเปิลแล้วก็แครอท
ไปเมนูต่อสิจ้า
เป็นเมนูยูโดฟูนาเบค่ะ
ความหวานของน้ำซุปของเรามันมาจากไหนนะจ๊ะนุ้ย
มาจากผักค่ะหลายชนิดเลยค่ะแล้วก็เห็ดรวมค่ะ
เต้าหู้ของเขานี่สิเป็นเต้าหู้อะไรจ๊ะนุ้ย
เป็นเต้าหู้เย็นค่ะ
เป็นเต้าหู้เย็นนี่คือ3เมนูเจของเราแต่ถ้าไม่เจ เราก็มีค่ะ
แนะนำเป็นข้าวหน้าปลาดิบค่ะก็จะประกอบไปด้วยโทโร่มากุโระแซลมอนโฮตาเตะอิกุระค่ะแล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำซอสก็แนะนำเป็นเทมเซโร่โซบะโซบะทำเองของที่ร้านทำจากแป้งญี่ปุ่นที่ทำมาจากเปลือกไม้ค่ะ
และทานกับอะไร
ทานคู่กับเทมปุระค่ะ
อ้าวเมนูต่อสำหรับคนรักเนื้อ
นาเบะเนื้อซากะค่ะเป็นเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่นน้ำซุปก็จะทำจากปลาคาซึโอะที่มีขบวนการหมัก2
ค่ะ
ปีเลยนะคะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีให้กับเมนูเจ3เมนูแล้วก็บ้านละชิราชิให้SUIKIN Japanese Restaurant เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน SUIKIN Japanese ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 4 ตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ภายในโรงแรมคราวน์พลาซ่ากรุงเทพชั้น 22 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน SUIKIN Japanese Restaurant มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะนุ้ยจ๋า
สำหรับ AIS นะคะก็จะลดให้ 10% นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ